สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ NunZ Channel ครับ วันนี้ผมก็จะมาแกะกล่องรีวิว Flip Cover with Pen สำหรับเจ้า Galaxy Z Fold สาม ห้าจี นั่นเองนะครับ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูดูกันเลย เริ่มต้นเรามาดูที่หน้าตาแพ็กเกจกันก่อนเลยนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นพลาสติกใสนะ แล้วก็จะเห็นตัวเคสเลยนะครับ ข้างๆก็จะมีปากกา S Pen เป็นรุ่น โฟร์ Edition นะครับสำหรับตัวแพ็กเกจ นะครับ รอบๆ มาดูที่ข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็จะมีรายละเอียดอันนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นเคสอันนี้ผลิตที่เกาหลีนะครับ ต่อมาเรามาทำการแกะกล่องดูกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรเนาะ มุมนี้ครับก็จะมี สัญลักษณ์เนาะให้เราทำการ แกะนะครับ ตัวเคสตัวนี้เนาะ ดึงขึ้น แบบนี้นะครับ ในตัวกล่องนะครับเราก็จะมีปากกา S Pen นะครับ รุ่น โฟร์ Edition มาหนึ่งแท่งเนาะ S Pen ด้ามนี้นะครับ ใช้ได้เฉพาะ Galaxy Z Fold สาม เท่านั้นเนาะไม่สามารถใช้กับซีรีส์อื่นได้ของ Samsung นะครับ เขียนได้เฉพาะ Fold สาม เท่านั้นเลยก็ขนาดพอดีมือนะครับ ตัวเคสวัสดุคล้ายๆหนังเนาะแล้วก็มีช่องใส่ปากกาอยู่ด้านข้างนะครับ ตัวนี้แล้วก็ข้างหลังจะมีสกรีนโลโก้ Samsung อยู่เนาะแล้วเปิดดูปุ๊บข้างในจะค่อนข้างนุ่มๆนะเหมือนผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับ ในนี้ก็จะมีกล่อง อุปกรณ์เนาะอันนี้คือตัวหัวปากกานะครับกับที่หนีบในนี้ก็จะมีหัวปากกาให้สามอัน แล้วก็ตัวดึงหัวปากกาออกมาเปลี่ยนนั่นเองเนาะแถมมาให้นะครับกับตัวเคสตัวนี้ อันนี้ก็น่าจะเป็นคู่มือมาเป็นแผ่นพับเลยอ๋อมีบอกวิธีการใส่เคส แล้วก็วิธีการใส่ปากกาเข้าไปกับตัวเคสเนาะไม่มีอะไรนะครับ ก็จะมีแค่ตัวหัวปากกา นะฮะคู่มือ ต่อมาเรามาดูที่เคสต่อกันนะครับ ตัวเคสตัวนี้ก็จะมีสติกเกอร์แปะเนาะบอกรุ่นบอกโมเดลนะครับ serial number มีคำว่าสกรีนคำว่า made in Korea ขอบก็จะเป็นเหมือนพลาสติกแข็งๆนะครับ แต่พื้นหลังค่อนข้างนุ่มเนาะตัวนี้ ตัวช่องเก็บปากกาตัวนี้ครับ เราสามารถสไลด์ขึ้น นะครับ เพื่อถอด ออกได้เนาะ ตัวนี้นะครับ กรณีที่ เราอยากพกเคสไปแบบ ไม่ต้องการพกปากกาไปด้วย เราก็ให้สไลด์ตัวเก็บปากกาตัวนี้ออกได้นะครับ หรือถ้าเกิดเราต้องการพกไปด้วย เราก็นำตัวนี้ ใส่กลับเข้า ที่ตัวเคสตัวนี้ได้เหมือนเดิมเนาะ แล้วเราก็นำปากกา สอดเข้าไปเก็บในร่องนี้ เดี๋ยวเราลองนำตัวเครื่องมาใส่เข้ากับตัวเคสกันดูนะครับ เริ่มต้นก็ให้เราจับตัวเครื่องนะครับ ด้านที่มี volume กับปุ่ม power เนาะกบเข้าแบบนี้นะครับ แล้วก็ดัน ตึ๊บหัวท้าย แบบนี้เนาะ ตัวเครื่องก็จะเข้ากับตัวเคสเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ง่ายมากนะครับ ตัวเคสข้างหลังที่ใส่ไปเมื่อสักครู่นี้ค่อนข้างมีความยืดหยุ่นเนาะไม่ได้เป็นเคสแข็งมากนะครับ มีความอ่อนตัวประมาณหนึ่งทำให้เราใส่และถอดค่อนข้างง่ายนะ หลังจากที่เราใส่เคสแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆตัวเคสกันเนาะ เมื่อเราใส่เครื่องเข้ากับเคสไปเรียบร้อยแล้วครับ ตัวเคสจะปกป้องแค่ส่วนครึ่งหลังของหน้าจอนะครับ ส่วนหน้าจอครึ่งแรกจะไม่ปกป้องเนาะ เรียกว่าการกระแทกได้แค่ส่วนขอบหลังนั่นเอง ข้างบนนี้จะเปื่อยๆเลย แต่ว่าพวกช่องพวกอะไรพวกนี้ก็พอดีกับตัวรูเลยเนาะ ส่วนฝาหน้าก็จะมีการเว้าช่องลำโพงนะครับ เอาไว้กรณีที่เราปิดฝาเคสแล้วก็รับสายโทรศัพท์เนาะคุยก็จะได้ยินเสียงนะครับ ด้านข้างปุ่ม volume up volume down ครับ ปุ่ม power กดได้อย่างง่ายดายเนาะ พอมีการเว้าร่องเอาไว้ตรงนี้เลย ช่องชาร์จนะฮะ แล้วก็รูไมโครโฟนนะครับ อันนี้คือส่วนที่ใส่ปากกาเนาะ ตัวเคสนะครับกับเลนส์กล้องสามารถกันเลนส์กล้องได้พอดีเลยเนาะ ก็คือตัวเคสจะหนากว่าเลนส์กล้องนิดเดียวนะครับ ไม่ได้หนากว่าตัวเลนส์กล้องมาก ถ้าวางกับพื้นโต๊ะก็จะไม่โดนตัวเลนส์กล้องนะครับ เรียกว่ากันได้อย่างฉิวเฉียดนั่นเอง ตัวฝาตัวนี้นะครับ มีความสามารถในการ wake up ตัวหน้าจอได้นะครับ พอปิดลงไปหน้าจอข้างในก็จะปิดด้วยนะครับ ก็ถือเป็นเคสที่ดีอันหนึ่งนะครับ จะเรียกว่าเคสแถมปากกาหรือปากกาแถมเคสดีนะฮะสำหรับเจ้าเคสตัวนี้นะครับ หลายๆคนซื้อเคสตัวนี้ก็หวังใจว่าจะได้ปากกามาใช้นั่นแหละครับสำหรับตัว โฟร์ Edition เนาะผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ที่ซื้อเคสตัวนี้เพื่ออยากได้ปากการุ่นนี้นะครับ ที่จริงผมมีปากการุ่น S Pen Pro อยู่ด้วยเนาะเดี๋ยวจะมาทำรีวิวแยกอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับ S Pen ที่เป็น โฟร์ Edition กับ S Pen Pro ต่อมาเราจะมากางหน้าจอให้ดูกันนะครับ ว่าเจ้าเคสตัวนี้เมื่อกางหน้าจอของมือถือออกแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ เมื่อเรากางหน้าจอออกปุ๊บ สังเกตว่าตัวเคสนะครับที่เป็น cover ข้างหน้า มันจะยื่นออกมานะครับจากตัวเครื่องประมาณหนึ่งเลยเนาะซึ่งแน่นอนมันก็อาจจะ กีดขวางการทำงานนะครับของเราได้เนาะเพราะส่วนนี้ที่เป็น cover หน้ามันยื่นออกมาบังเรานะครับ ยกเว้นเราจะพับกับตัวนี้ก็ แปลกๆอยู่ แต่ก็ยังจับถือใช้งานได้นะครับ ตอนที่เราพับกลับนะครับก็ พับแบบนี้ได้เลยตึ๊บ ตัวเคสก็จะกลับมาประกบเหมือนเดิมเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ก็ลองไปหาซื้อเจ้าเคสตัวนี้มาใช้งานดูนะครับ ก็เป็นเคสที่ดีตัวหนึ่งนะครับ ถึงแม้จะกันกระแทกอะไรไม่ค่อยมาก แต่ก็มีฟังก์ชันและลูกเล่นที่สามารถพกปากกา แล้วก็มีปากกาแถมมากับเจ้าเคสรุ่นนี้ด้วย วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ